อลิซาเบธเขาก็เล่าว่าเขาก็เนี่ยให้ขึ้นไปเนี่ยบนบนยาน แล้วบนยานนี้เนี่ยก็ยังมีคนที่ขับเนี่ยอีกคนหนึ่งก็บอกว่า เอลิซาเบธสังเกตเห็นเขาเขายิ้มแล้วก็โอ้โหฟันขาวสวยเลยนะ แล้วอาคอนก็มาบอกบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ Proxima Centauri นะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเอาเอามือเนี่ยนะมาแตะเขาบอกว่าให้ทำใจของเขาบอกว่าใจของเธอเนี่ย your mind have to go with the spaceship จิตใจของเธอจะต้องเดินทางไปพร้อมกับยานอวกาศด้วย แล้วเขาก็บอกว่าอาคอนเนี่ยนะคะบอกให้เขาหลับตา แล้วเขาก็เอามือเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยของเขาเนี่ย นะคะ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยนะก็เออเหมือนกับว่าจินตนาการหรือว่าอะไรเนี่ยบางอย่างเนี่ยว่าให้ใจของเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่เมทอนเนี่ยด้วยพร้อมกับยานอวกาศไม่อย่างนั้นยานไปไม่ได้หรือไงเนี่ยไอ้ตรงนี้รายละเอียดเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เทคนิคเนี่ยของเขาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเขาก็ทำตามเนี่ยนะทำตามที่อาคอนเนี่ยเนี่ยบอกกับเขาเขายังมีเนี่ยบรรยายถึงบรรยากาศเนี่ยนะข้างข้างในอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้ แล้วเสื้อผ้าที่พวกเขาใส่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นซิลค์เป็นไหมที่มันบางๆแล้วก็แนบตัวแล้วเขาก็เอามาเนี่ยให้อลิซาเบธเนี่ยใส่พูดถึงการเดินทางเขาบอกเนี่ยทำอย่างนั้นเนี่ยนะหลับตาแล้วก็ก็เนี่ยคิดถึงว่าตัวเองเนี่ยกำลังเดินทางอะไรเข้าไปในอวกาศอะไรก็ว่าไปแล้วอีกไม่นานแค่นั้นเขาบอกอ่าลืมตาได้ละพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยเขาก็เห็นเนี่ยนะเห็นระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยของ Alpha Centauri ของ Alpha Centauri A Alpha Centauri B เห็น Proxima Centauri คือเห็นจากไกลๆเนี่ยก่อนนะคะเห็นพระอาทิตย์เนี่ยของเขา แล้วก็เห็นดาวเคราะห์เนี่ยของเขาแล้วในที่สุดเนี่ยก็มาร่อนลงที่บ้านของอาคอนที่ที่ดาวเคราะห์เมทอนซึ่งตรงนั้นก็ใช้เวลาแบบแบบอย่างเงี้ยแป๊บเดียวแต่ตรงนี้แหละคือเรื่องความลับทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางทางด้านวัตถุกับเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ถ้าตราบใดที่มนุษย์นะคะสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตใจเนี่ยของตัวเองให้อยู่ในระดับสูงที่สามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้เอาพวกโลภโกรธหลงเนี่ยนะคะออกไปเราจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านวัตถุได้เร็วอย่างนั้นเลยตรงนี้คุณต้องรู้นะเกี่ยวข้องกันหมดเลยสิ่งที่อาจารย์เนี่ยพูดเกี่ยวข้องกันหมดเลยก่อนอวิชชาหลังอวิชชาตอนนี้อาจารย์รู้ยิ่งแน่ชัดว่าที่จริงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะมาจับความรู้ที่สำคัญที่สุดก็คือพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยให้มันก้าวหน้าไปก่อน เพื่อว่าในอนาคตเราจะได้ปลดแอกอันนี้จากพวกนาคแล้วเราจะได้ออกไปนอกโลกเนี่ยได้ฉะนั้นเขาเดินทางเนี่ยนะคะยี่สิบกว่าละไอ้ไอ้ที่เราจะต้องเดินทางเนี่ยหนึ่งร้อยปีเนี่ยของเขาเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ไปถึงแหละเมทอน สวัสดีค่ะพวกเราอาจารย์เพิ่งออกจากสมาธินะคะ สมาธิวันนี้ก็ได้สิบเต็มสิบแล้วก็อยากที่จะพูดเรื่องสภาวะอันนี้นะคะสภาวะเนี่ยของการสับประงก อาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยไปดูคลิปที่อาจารย์เพิ่งปล่อยเอ่อเมื่อเช้านี้นะคะโอ้โห edit เนี่ยอยู่สองวัน นะมือหงิกเลย เอ่อเรื่องของความรักอมตะเนี่ยระหว่างคุณเอลิซาเบธเคลเรอร์นะคะจากโลกที่เซาท์แอฟริกากับคุณเอ่ออาคอนนะคะ จากดาวเมทอน Proxima Centauri คุณเข้าไปดูคลิปนี้นะคะแล้วอาจารย์เนี่ยพูดถึงเรื่องการเดินทางตอนที่คุณอาคอนเนี่ยมารับเอลิซาเบธเนี่ยไปเมทอนที่จะไปคลอดลูกที่นู่น คุณอาคอนเนี่ยก็เอามือเนี่ยนะคะมาเนี่ยนะแตะแตะลูบๆอะไรเนี่ยอยู่ตรงหน้าผากเขาแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยจินตนาการ ถึงการเดินทางเพราะว่าเทคโนโลยีอย่างที่อาจารย์เคยบอกแล้วนะคะ เทคโนโลยีที่เรียกว่าก้าวหน้ามากนะคะของจักรวาลนี้เนี่ยจะต้องเป็นเทคโนโลยีของจิตวิญญาณที่ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีทางด้านวัตถุ จิตวิญญาณต้องพัฒนาก่อน การพัฒนาของจิตวิญญาณนี้เนี่ยจึงจะมาพัฒนาเนี่ยวัตถุได้เขาจึงสามารถทำยานอวกาศเนี่ยโดยใช้ระบบของการเนี่ยคิด ว่าจะให้เดินทางจากจุดกไปจุดขอเนี่ยแบบปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็คิดว่าอยู่มาถึงตรงนี้แล้วมันก็ถึงอ่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปได้อันนี้เนี่ยนะคะหลายแหล่งเนี่ยนะคะพูดเนี่ยเหมือนกันฉะนั้นอาจารย์ก็เพิ่งเนี่ยเอ่อดูคลิปเพราะว่าตัวเองเนี่ยเอดิตนะคะ ก็เลยเนี่ยมาได้มาเข้าใจสภาวะของการนั่งสมาธิเนี่ยเมื่อเช้านี้นี่เองซึ่งจริงๆสภาวะของการสับประงกอันนี้เนี่ยมันก็เกิดเกิดเนี่ยบ่อยแหละทุกครั้งที่นั่งสมาธิอาจจะไม่ทุกครั้งอะแต่ก็แต่ก็บ่อยครั้งแหละที่เกิดอาจารย์ก็เพิ่งมาเข้าใจนะคะตรงนี้เนี่ยว่าในช่วง ขณะนั้นๆเนี่ยที่จริงเราไม่ใช่ว่าง่วง ไอ้การสับประงกอันนั้นที่เหมือนกับง่วงเนี่ยก็คือก็คือขันธ์ห้าของเราทั้งหมดนี่แหละนะคะกำลังเปลี่ยนมิติ กำลังเนี่ยนะคะเดินทางเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยก็คือธาตุรู้ของเราอะนะคะทอมกับเจอรี่ของเราเราธาตุรู้อะ ธาตุรู้ของเรานะคะกำลังเนี่ยเดินทางเนี่ยนะคะกลับไปสู่ซอสที่จะประสานเนี่ยกลับบ้านเดิมเนี่ยพาตัวใจกลับบ้านเดิมเนี่ยสู่ซอสทีนี้การที่จะกลับไปสู่ซอสเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเนี่ยข้ามนะคะมิติต่างๆที่มันเนี่ยสูงขึ้นไอ้ช่วงข้ามมิติเนี่ยตรงนี้นี่แหละคือช่วงการสับประงกเนี่ยของเรา ซึ่งเหมือนกับที่อลิซาเบธเนี่ยนะคะรู้สึกเขาบอกว่ามันก็รู้สึกมันก็รู้สึกมันก็กงกงอ่ะครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอลืมตาขึ้นมาอ้าวถึง Proxima Centauri แล้ว อันอันนั้นเป็นการเดินทางทางด้านทางด้านกายภาพเลยแต่ทีนี้ของเราเนี่ยเดินทางเนี่ยโอเค thank you เดินทางเนี่ยนะคะทางด้านจิตวิญญาณเรายังคงนั่งตรงนี้แต่ว่าสภาวะข้างในของเราธาตุรู้ของเราเนี่ยเดินทางเนี่ยข้ามมิตินะคะฉะนั้นเวลาที่คุณนะคะเจอสภาวะที่สับสับประงกอย่างเงี้ย คืออาจารย์สังเกตหลายครั้งมันเหมือนกับสับประงกพอพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะมันเข้าสู่เนี่ยความความว่างเลยเข้าสู่วิมุตติสุขเข้าสู่นิพพานเลยตรงนี้นะคะอาจารย์เจอมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำอีกซ้ำอีกอะไรแต่เนี้ยจากการทำสมาธิเนี่ยมาหลายปีตรงนี้ก็เข้าใจเนี่ยชัดเจนซึ่งที่จริงจุดนี้อาจารย์ก็เคยพูดก่อนหน้านั้นนะคะว่าว่าอยากไปเข้าใจผิดว่ามันเป็นเรื่องของการเนี่ยง่วงเนี่ยนะคะอย่างเดียวแต่ถ้าง่วงแบบหืมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าแป๊บๆเนี่ยนะคะ แล้วพอขึ้นมาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเลย เข้าสู่ความนิ่งเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็เรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดแล้วอีกตรงนี้มันไม่ใช่ฟังแล้วจะรู้เรื่องนะคุณจะต้องฝึกสมาธิอย่างเรื่องของเนี่ยรักอมตะของอลิซาเบธเอ่อไคเลอร์นะคะกับกับคุณคุณอาคอนเนี่ยคุณจะต้องทำสมาธิถึงฟังรู้เรื่องนะคะไม่งั้นก็คิดว่าอาจารย์เพ้อเจ้อ สวัสดีค่ะ อาจารย์ออกจากสมาธิ ทีนี้หลังสวนวันนี้อยากจะให้คะแนนตัวเองสิบเอ็ดเต็มสิบ มัน สุดยอด นะคะ แล้วก็ อยากจะเน้นอีกว่าอาการนะคะสับประงกอันนั้นน่ะที่แบบตึกตึกตึกเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่สภาวะของนิพพานเข้าสู่ซอสเข้าสู่ธาตุรู้อมตะอันนั้นเนี่ยอาจารย์ก็สับประงกนะคะเอ่อ หลายครั้งเหมือนกันน่ะนะคะมันตั้งแต่เริ่มต้นละทีนี้เนี่ยอาจารย์ชัดเจนมากขึ้นละว่า เวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยก็คือการเดินทางนะคะของข้างในเนี่ยของเราจิตวิญญาณเนี่ยของเรานะคะที่จะกลับบ้านเนี่ยสู่ซอสเนี่ยแน่นอนเลย คือมันเหมือนกับที่คุณ คุณลิสเบธแคลเรอร์เนี่ยกับคุณอาทอนอาคอนนะคะเอ่อ ช่วยเขาในการเดินทางเนี่ยจาก จากโลกไป Proxima Centauri ไปดาวเมทอนเหมือนกับว่าเรากำลังเนี่ยนะคะเดินทางเนี่ยไปกับยานอวกาศเพราะว่ายานอวกาศของเขาเนี่ยขับเคลื่อนเนี่ยด้วยพลังจิต ด้วยพลังจิตก็คือเนี่ยเนี่ยอย่างนี้แหละ อาจารย์ว่าเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าพออาจารย์เนี่ยนะคะสัปหงกเนี่ยนะคะสองสามครั้งแล้วก็พอ ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งว้าว ว้าว เข้าสู่สภาวะที่มันแบบนิ่ง ที่ คลิป อย่างคลิปที่ปล่อยไปนะคะเมื่อเมื่อเช้านี้ที่ถามตอบ ว่าสับสนในสิ่งที่อาจารย์สอนมันเยอะแยะเลย แล้วก็มีคนเนี่ยมักจะพูดแล้วอาจารย์เนี่ยรู้ได้ยังไงว่าสภาวะนี้คือนิพพานอาจจะถูกสภาวะนั้นเนี่ยหลอกก็ได้อาจารย์บอกว่าถ้า ถ้าอาจารย์ถูกสภาวะนี้หลอกนะคะชีวิตเราหมดหวังเลย คือจบเรื่องพูดไม่ต้องพูดกันไปแต่ละคนจะไปทำอะไรก็ไปทำ แล้วแต่ตัวเองอยากฆ่าตัวตายก็ไปฆ่าตัวตาย <laughs> คือตรงนี้คือหมดหวังเลย เข้าใจไหม เพราะว่าถ้าเราเจอของจริงแล้วของจริงอันนั้นไม่สามารถที่จะบอกเราได้ว่ามันคือที่สุดเป็นอันติมะของทุกอย่างนะคะ เราไปต่อไม่ได้อีกแล้ว ฉะนั้นอาจารย์ถึงย้ำนะคะคุณอย่ามาเล่นคำเนี่ยกับอาจารย์ นะสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยไม่ได้ให้คุณเนี่ยเชื่อตามหางเสียงของอาจารย์ อาจารย์เอาประสบการณ์ของตัวเองนะคะมาบอกกับคุณ ว่าสภาวะนี้นี้นะคะขีดเส้นใต้กากบาทให้ว่าสภาวะนี้นี้คือนิพพาน คือเข้าถึงซอสแล้วเป็นหน้าที่ของคุณ ที่จะต้องเข้าไปหาด้วยตัวเองตอบให้ตัวเอง ไม่ใช่ไปฟังหางเสียงคนอื่นไม่ใช่ไปเล่นคำเนี่ยกับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ แล้วในที่สุดคุณเท่านั้นแหละที่จะตอบตัวเองได้คนอื่นตอบให้คุณไม่ได้แล้วเป็นเรื่องของปัจเจกเท่านั้น นะคะที่จะทำได้ฉะนั้นตรงนี้อาจารย์เรียกว่าพูดแบบครอบคลุม พูดแบบนะคะเรียกว่าไม่มีจุดรวมเนี่ยอีกแล้ว นะ ที่เหลือเนี่ยคุณจะต้องไปทำเองเท่านั้นมันไม่มีทางอื่น อย่างสภาวะที่อาจารย์เข้าไปเนี่ยเมื่อเช้านี้ผู้จริงอาจารย์ไม่อยากที่จะออกมาเลยเพราะว่ามันสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ตรงนี้เนี่ยคำพูดตรงนี้ที่พระเจ้าให้ให้เรามาเป็นเพียงไกด์ไลน์เป็นเพียงการบอกทางเท่านั้น มันยังไม่ใช่ของจริง มันเป็นแผนที่คุณยังต้องไปหาของจริงด้วยตัวเองซึ่งอาจารย์ช่วยให้คุณเนี่ยเข้าไปหาของจริงได้ แล้วของจริงตรงนั้นโอ้โหคุณเอ้ยมัน powerful มันเป็นความรู้ที่มัน ไม่รู้จะคือไม่มีไม่สามารถที่จะสรรหาคำพูดเนี่ย มาบรรยายเนี่ยได้ และเราจะต้องรู้ว่าตรงนั้นน่ะคือที่สุดละฉะนั้นคุณจะฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่องหรอก ถ้าคนที่นะคะ จะมานั่งจับผิดจะมาอะไร แล้วก็ไม่ยอมที่จะเอาไปทำตามคนกลุ่มนี้เนี่ยไป ไปไกลๆ <laughs> ไม่ต้องมาคุยกับอาจารย์ อาจารย์จะคุยกับคนที่นะคะรับฟังอาจารย์แล้วก็เอาไปปฏิบัติตามเท่านั้น เพราะมันไม่มีอะไรที่จะดีกว่านี้อีกแล้วนะคะ แล้วเมื่อเช้านี้พอเข้าไปถึงเนี่ยจุดนั้นเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ถามหา Ascended Master ไหนพระพุทธเจ้าพระคริสต์นะลูกเซียนอะไรอะไรพวกนี้ <laughs> ถามหา ไม่ถามหาหาอะไรอะ ทุกอย่างก็มันออกจากธาตุรู้อมตะ พวกนี้ของสมมุติทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องไปหาอีกแล้ว พอเราเข้าถึงเนี่ยนะคะ ถึงจุดที่มันอันติมะจริงๆ ทุกอย่างหมดไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มี Ascended Master ไม่มีจบตรงนั้นแล้ว ไม่มีละ ฉะนั้นอาจารย์ก็ได้แต่พูดแค่นี้นะคะ คุณไปดูคลิปถามตอบเนี่ยเรื่องยำใหญ่ที่อาจารย์เนี่ยเพิ่งปล่อยไปนะคะ เมื่อเช้านี้ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยกำลังเก็บของเก่าๆเนี่ยแล้วก็มาตัดสั้นมาเอดิตนะคะทำให้ เพราะว่าของดีๆเนี่ยมันอยู่ในนั้นหมดแต่คนไม่ดูว่ามันซ่อนอยู่ในคลิปยาวๆพวกนี้ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยทำให้ นะ คุณไปดูคลิปนั้นกับคลิปของคุณรักอมตะเนี่ยของคุณเอลิซาเบธเคลเรอร์เนี่ยเห็นคุณเห็นไหมก่อนอวิชชาหลังอวิชชาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลย เป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย แล้วเรื่องลึกซึ้งพวกนี้เนี่ยอาจารย์เข้าใจได้ เพราะอาจารย์เข้าถึงสภาวะนิพพาน ฉะนั้นคำพูดของผู้เจ้าที่เป็นที่ที่เป็นการบอกทางชี้ทางอันนั้นเนี่ยอันหนึ่งอันนั้นแค่แผนที่ พอคุณได้แผนที่คุณต้องเดิน แล้วพอคุณถึงเดินถึงจุด ที่ได้ประสบการณ์ของนิพพานจริงๆ อันนี้เนี่ยสุดยอดยกกำลังสิบล้านก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ ใช่ไหมอาจารย์ไม่อยากออกมาเลยทั้งๆที่รู้ว่าแบลลี่เนี่ยจะต้องไปโรงพยาบาลจะจะต้องก็เลยต้องหักใจตัวเองเนี่ยออกมาที่จะมาส่งเขา นะคุณฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่องหรอกพูดอีกทีถึง <laughs> ถ้าคุณเนี่ยไม่หาประสบการณ์ด้วยตัวเองโอเคเอาแค่นี้ละวันนี้อาจารย์ก็มีเรื่องที่จะต้องทำเนี่ยพอสมควรโอเคนะคะไปหาประสบการณ์ด้วยตัวเองสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งประสบการณ์จริงๆมัน powerful มากกว่ามันมีมันเต็มไปด้วยความรู้ในตัวมันเองเบ็ดเสร็จ คุณต้องอ่านเรื่องอวดอุตรินะคะที่อาจารย์เนี่ยพูดเรื่องพวกนี้มันมันมัน มันประสานกันหมดแล้วความรู้ที่อาจารย์ให้พวกเราเนี่ยมันคลาสสิก มันจะไม่ตายมันเป็นอมตะมันไม่ตายความรู้ในส่วนเนี่ยนิพพานฉะนั้นอาจารย์ประสานให้หมดละก่อนอวิชชาหลังอวิชชาโอเคค่ะขอบคุณ
มาเดินหน้ามาพูดโดยกลับมาสู่เรื่องฉลากอีก เรื่องภาษาสมมุติ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำ นี่คือสิ่งที่พระคริสต์ทำ แต่ในยุคหลังเนี่ยในขณะนี้เนี่ยผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยเยอะแยะเลย แต่ส่วนมากเข้าไปในรายละเอียดในเรื่องข้อมูลใหม่ๆนะคะ Intel เนี่ยใหม่ๆที่จะเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่องการปลดแอกของมนุษย์เรื่องพวก reptilian อะไรแต่อะไรพวกนี้ปลดแอกอะไรแต่อะไรพวกนี้ แต่ยังไม่มีใครที่จะพาเข้าไปสู่สภาวะของความว่างนี่แล้วก็บอกให้เจ้าตัวรู้ว่านี่นะคือความว่างละอยู่อยู่กับพระเจ้าละอยู่กับถึงซอสละอยู่อยู่กับนิพพานละ ยังไม่มี คนนี้ทำ นี่คือสาเหตุที่ทำให้การตอบคำถามของเขาคลาวดี้ ก็เลยพามาเออ พระเจ้าคงจะเบื่ออะไรแต่อะไรทั้งๆที่เขามีสภาวะ ตรงนี้คือความแตกต่างที่คุณจะต้องคุณจะต้องพยายามเข้าใจอาจารย์ศุภวรรณเนี่ยให้ดีในส่วนนี้ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ง่ายเลย ตรงนี้ยิ่งท้าทายมากเลยอะ แต่ทำไมอาจารย์เนี่ยมีความกล้าที่จะทำ เป็นไปได้ไหมว่าเรารู้จริง ข้างในจริง ใช่มีคนเนี่ยนะ บอกว่าแล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าตัวเองไม่ถูกสภาวะนั้นหลอกคำถามนี้มันไปได้เรื่อยๆถ้าอาจารย์ถูกสภาวะนั้นหลอก คุณ ไม่มีหวังกับชีวิตแล้วค่ะ จบตรงนี้เลย ไปฆ่าตัวตายดีกว่า ถ้ายังถูกสภาวะนั้นหลอก จะไม่มีความหวังในชีวิตแล้วจบ อาจารย์ก็จะไม่อยู่ละ ไม่เอา เพราะสภาวะนั้นเป็นของจริง อันติมะ มันจะต้องมี มีคุณลักษณะ ที่มันยูนิค ที่มันพิเศษที่มันจะต้องช่วยให้คนที่เข้าถึงหมดปัญหาจริงๆแล้วรู้ว่ามันของจริงด้วย แล้วคุณคิดว่าคำพูดพวกนี้มาจากไหนถ้าไม่ใช่มาจากตัวสภาวะสัจธรรม ฉะนั้นคุณอย่ามาเล่นคำกับอาจารย์เลยนะพูดตามหางเสียงอาจารย์อาจจะถูกเขาหลอกนิพพานก็ยังมีอีกหลายมิติไอ้นู่นนั่นนี่อยากพูดพูดไป it's okay เรื่องของคุณ แต่หน้าที่ของอาจารย์ก็คือว่ามีหน้าที่ที่จะพาคนกลับบ้าน กลับสู่นิพพานกลับสู่ซอสแล้วให้แต่ละคนไปดูของเขากันเอง ฉะนั้นตรงนี้นะคะอาจารย์เนี่ยก็เลยเรียกว่าเรียกว่าตอบแทนเนี่ยคุณคุณอเล็กซ์คอเลีย ส่วนมากรู้ๆกันทั้งนั้นแหละคุณเพียงแต่ว่าพอไม่มีใครมา pinpoint มามามาเจาะมาแบบมาแบบพูดจริงจังเนี่ย ความรู้ในส่วนนี้กลายเป็นเรื่องเบลอไปเลย เบลอไปเลยโดยที่แล้วมันก็กลายเป็นอีหลอกขอกแขกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เข้าใจไหมฉะนั้นฉะนั้น การพูดของอาจารย์นี่ชัดเจนมากเลยชัดเจนแล้วความรู้อันนี้นะคลาสสิกนะคุณพวกทีมงานนะต้อง นั่นไว้ดีๆนะ คลิปพวกนี้เนี่ยอาจารย์ไม่เขียนแล้วหนังสือไม่เขียนละอาจารย์อาจจะเจาะเข้าไปในความรู้มันอีหลอกขอกแขกก็เหมือนกับยำใหญ่อะแต่ไม่มั่ว ไม่มั่วในแง่ที่ว่าไม่ว่าพูดอะไรอาจารย์พาเราเนี่ยมุดออกมาเอาพาตัวใจกลับบ้านนะพาตัวใจกลับบ้านแล้วบ้านของเราคือนิพพานพระเจ้าซอสจบง่ายไหม ชัดเจนใจแจ๋วแจ่มแจ้งแล้วคุณคิดว่าอาจารย์ได้อันนี้มาได้ยังไงถ้าไม่ใช่จากข้างใน โอเคลูกปัด ยังอยู่ไหมลูก
ค่ะอาจารย์อยู่ค่ะก็ที่อาจารย์พูดนะคะก็ก็ทำให้นึกถึงสำนวน ละที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยที่เขาพูดกันว่า ignorance is bliss หรือว่าการที่เราไม่รู้ก็คือความสุขแต่จริงๆแล้วอาจารย์กำลังจะบอกเราว่าการที่เรามีความรู้เนี่ยคือความสุขมากกว่าที่ปลดออกได้ทีนี้ถ้าท่านอาจารย์กล้าให้ข้อมูลผู้ฟังก็คือต้องกล้าเปิดใจรับข้อมูลแล้วก็บางทีมองภาพที่อาจารย์วาดเป็นภาพกว้างแทนที่จะ
มาก
แล้วก็เอาตัวเองออกจากกล่องนั้นแล้วพอมองภาพกว้างมันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น
ขอให้เห็นว่าเป็นการตอบแทนอาจารย์เนี่ยจากการเอาความรู้ของอาจารย์น่ะไปมากมายนะคะอย่าแกล้งทำเป็นหูทวนลมอาจารย์พูดอะไรไม่ได้ยินไม่ได้ยินพูดอะไรเหรอสามร้อยบาทตัดบัญชีไปเลยแล้วก็ช่อง YouTube เนี่ยเดือนละร้อยหนึ่งตัดไปเลยแล้วถ้าอาจารย์ขึ้นเป็นสองร้อยเนี่ยคุณจะโกรธอาจารย์ไหมเนี่ยสองร้อยเดี๋ยวถอนตัวไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างนี้คุณเงินพวกนี้อาจารย์ไม่ได้เอามาเนี่ยนะคะมาแทนคุณค่าว่าฉันขายความรู้คนละเรื่องกันคุณ นี่เป็นเรื่องของการช่วยกันอ่ะโอเคนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ